สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ในบางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกของตัวเขาคนนั้นนะครับได้ไพ่คิงถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่คิงถือเหรียญ ไพ่ Nine of Swords ไพ่สามถ้วยนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Justice ทีนี้เรามาดูกันว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นคิดอย่างไรกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่ Eight of Swords เนาะ แล้วก็เป็นไพ่ เก้าถ้วยนะครับ สองถ้วย อัศวินถือดาบไพ่ใบสุดท้ายราชินีถือดาบอิทธิพลใต้สำรับนะครับได้ไพ่สองดาบ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกนะไพ่ของเขาคนนั้นนะครับได้ไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้นไพ่เนี่ยเป็นพลังงานในด้านลบนะที่เขาอาจจะได้รับนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกกังวลมีความรู้สึกคิดมากมีความรู้สึกเครียดมีความรู้สึกอาจจะเหมือนกับ move on กับความคิดไม่ได้ ซึ่งเวลาเขาอาจจะเวลานอนนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรที่ทิ่มแทงมีอะไรที่เหมือนกับต้องรู้สึกในลักษณะของความฝันร้ายนะครับพอนอนหลับก็ฝันร้ายพอตอนนอนหลับก็รู้สึกเหมือนกระสับกระส่ายนอนไม่ค่อยหลับประมาณนั้นนะมันก็อาจจะทำให้ mindset ของเขาในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเต็มไปด้วยพลังงานในด้านลบจนเกินไปแต่ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยมันมี negative อยู่น้อยมากเลยส่วนมากก็จะค่อยๆฟื้นฟูได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะคิดลบก็จริงนะแต่ว่าในอนาคตของเขาเนี่ยสามารถที่จะมีในเรื่องของความสมดุลได้สามารถที่จะมีการเปิดใจยอมรับมากขึ้นสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาได้สามารถที่จะปล่อยวางและทำให้เกิดความสุขความสมหวังได้เพียงแต่ว่าตอนณปัจจุบันนี้เขากำลังคิดมากวิตกกังวลอาจจะมีประเด็นกับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมีราชินีถือดาบเกิดขึ้นราชินีถือดาบเนี่ยผมบอกเสมอว่าถ้าไพ่ นะครับขึ้นมาเป็นราชินีถือดาบถ้ามันเป็นลักษณะที่ว่าเป็นกำลังใจมันก็เป็นในสิ่งที่ดีนะแต่ถ้าเกิดมันเป็นลักษณะของความคิดของเขาเนี่ยแปลว่าเขามีอคตินะครับหรือเขากำลังมีปัญหามีประเด็นกับตัวคุณเองอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะมีแนวโน้มทิศทางของความอึดอัดใจแล้วก็คิดมากวิตกกังวลเหมือนกับตัวเขานะไพ่มันอาจจะสลับกันก็ได้นะครับว่าบางทีแล้วอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความกดดันของกันและกันอาจจะทำให้เกิดลักษณะของความรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกถูกควบคุมรู้สึกเหมือนแบบมีการถูกจับผิดการถูก มีปัญหาในเรื่องของการถูกพิพากษามีการแบบสะกดข่มอะไรแบบนี้เป็นต้น มันทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะครับมีไพ่สองดาบด้วยสองดาบเนี่ยแปลว่าเขาเกิดในลักษณะของความรู้สึกที่เหมือนกับไม่สมดุลไม่ balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกทำให้ตัวเขาอาจจะมีการตอบโต้มีความรู้สึกที่แบบเหมือนแข็งขืนกับตัวคุณได้บ้างนะครับประมาณนี้เนาะถ้าเกิดคุณน่ะพยายามที่จะเอาคำตอบบางสิ่งบางอย่างกับเขาเนี่ยเขาก็จะแข็งขืนกับตัวคุณนะครับเขาก็จะพยายามต่อต้านกับตัวคุณคุณยิ่งเข้าหาเขายิ่งถอยห่างถ้าคุณยิ่งต้องการคอมมิตเขาก็จะยิ่งเหมือนแบบปล่อยวางมากขึ้นโดยที่อาจจะแบบเขาเรียกว่า ไม่ไม่ไม่สนใจกับตัวคุณเท่าไหร่อ่ะประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยคือคุณต้องวางดาบนะครับถ้าเกิดคุณเป็นราชินีถือดาบเพราะถ้าเกิดเขาอะ แบบเขาเรียกว่าลุกขึ้นมานะครับกับการที่จะต้องต่อสู้กับคุณเนี่ยบางทีแล้วอ่ะมีไพ่อัศวินถือดาบเกิดขึ้นอัศวินถือดาบเนี่ยแปลว่าเขาก็จะมีปัญหามีการทะเลาะกับตัวคุณได้หรือมีปัญหาในเรื่องของการแบบไม่เข้าใจกันเคมีไม่ลงรอยกันอะไรประมาณนี้ดังนั้นคือเขาอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เปลี่ยนแปลงนะครับไปในโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นเพราะตอนนี้เขากำลังวิตกกังวลเพราะมันมีประเด็นกับตัวคุณถูกไหมและเขาก็ยังรู้สึกเหมือนมืดแปดด้านยังไม่สามารถหาทางออกได้จากไพ่ Two of Swords นะครับ Two of Swords แปลว่าเขาถูกปิดตาเห็นไหมแต่เขาก็ยังต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณของเขาโดยที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะแบบเหมือนต่อสู้ไปเนี่ยถูกทางหรือเปล่าประมาณนั้นแต่ว่ายังไงเขาก็พยายามทำสมดุลให้มากที่สุดเพราะมันมีไพ่ The Justice เกิดขึ้น Justice เนี่ยแปลว่านะครับ Justice เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่าเขากับตัวคุณนะครับถ้าเกิดทำสมดุลทำ balance ได้ดีนะครับทำสมดุลได้แบบเท่าเทียมกันมันมีแสงสว่างที่ลอดออกมาเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆมันมีความหมายด้วยนะครับตามปริศนาไพ่ทั้งหมดเนี่ยคือมันมีในลักษณะของการที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ตีปริศนาได้ทั้งหมดเลยอยู่ที่ว่านักพยากรณ์จะอ่านไพ่ได้รอบคอบแล้วก็ตีปริศนาได้ละเอียดเท่าไหร่กับในเรื่องของไพ่พยากรณ์นั่นเองเนาะแปลว่าแสงสว่างมาแล้ว แค่คุณกับเขาปรับสมดุลนะครับให้มันเท่าเทียมกันคำว่าปรับสมดุลพูดเหมือนง่ายแต่ตามจริงทำยากมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีแล้วคุณต้องการอะไรจากเขาเนี่ยเขาก็ต้องการอะไรจากคุณเหมือนกันคือคุณต้องรู้นะครับว่าการที่คุณอยากได้อะไรจากคนอื่นคุณต้องทำสิ่งนั้นให้กับเขาด้วยถ้าคุณต้องการที่จะได้คอมมิตเมนต์นะครับแปลว่าเขาต้องเชื่อใจคุณก่อนถูกไหมเขาถึงจะให้คุณได้นั่นแปลว่าคุณก็ต้องเชื่อใจเขาด้วยแต่ถามว่าคุณเชื่อใจเขาไหมไม่คุณอาจจะไม่ได้เชื่อใจเขาเลยเหมือนกับที่เขาก็ไม่ได้เชื่อใจคุณเพราะว่าอะไรครับมี Nine of Swords เกิดขึ้นคำว่าไม่เชื่อใจแปลว่าไม่ได้แปลว่าเขาแบบเหมือนมีอคติต่อคุณนะแต่เขารู้สึกเหมือนยังไม่ตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดประมาณนั้นเพราะตามจริงเขากับคุณก็ยังรักกันอยู่แหละ เนาะเพราะมันมีไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นถ้าเขาไม่รักคุณคงไม่เกิดไพ่สองถ้วยแต่คุณอาจจะมีความกดดันกับเขาหรือมีประเด็นกับเขาไงเลยทำให้เขายังไม่มั่นใจนั่นเองในสิ่งที่ผมอยากจะบอกดังนั้นคุณต้องพยายามเติมเต็มภาวะอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งดีๆให้กับตัวเขาเพื่อให้เขาอะเข้าใจและมั่นใจกับตัวคุณถามว่าทำยังไงก็คือพยายามเปิดโลกทัศน์นะครับให้กว้างออกมาโดยการที่เราควรจะต้องไปแบบเหมือนทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกันบ้างเช่นบางทีเราก็ต้องไปเที่ยวกันบ้างไปสังสรรค์ไปอะไรที่มันเป็นเปิดหูเปิดตาที่ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆความรู้สึกผ่อนคลายความรู้สึกที่มันเป็น relax มากขึ้นนะครับ เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่เก้าถ้วยถ้าเขาพยายาม relax มากขึ้นเขาก็จะรู้สึกว่าแบบตัวคุณอะเป็นคนที่แบบดีนะเออทำให้เขารู้สึกเหมือนประทับใจมีความรู้สึกที่ทำให้เขาแบบผ่อนคลายมีความรู้สึกที่ไม่กดดันเพราะตอนนี้เขากดดันมากเพราะราชินีถือดาบมาเนี่ยกดดันมากๆเลยเห็นตรงมากเลยทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้าเกิดเขานะครับไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปทำกิจกรรมอื่นๆที่มีแบบสิ่งที่ตัวคุณเองอะนะครับกับเขาอะได้มีโมเมนต์ดีๆได้ทำอะไรแล้วรู้สึกเหมือนกับประทับใจระหว่างกันและกันเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าโอเคคือคุณเป็นคนที่ดีนะคุณเป็นคนที่รู้สึกแบบเอออยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขใจสบายใจอะไรแบบเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย The Justice เนี่ยคือมาบอกว่าคุณควรจะต้องทำ balance แล้วก็สมดุลให้กับภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเขาเพราะตอนเนี้ยถึงแม้เขาจะเป็นราชาถือถ้วยนะครับอันนี้ขึ้นราศี ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนาะอันนี้เป็นราศีธาตุน้ำนะครับอันนี้เป็นราชาถือถ้วยคุณเห็นไหมครับว่าบัลลังก์ของ ราชาธาตุน้ำเนี่ยเป็นบัลลังก์ที่เอียง และมีน้ำกระเซ็น มันแปลว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยถึงแม้จะเป็นถึงราชาถ้วยแต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ย มีความรู้สึกไม่สงบมีความรู้สึกเหมือนมีความแบบสั่นคลอนเห็นไหมครับบัลลังก์มันไม่ตรงเนี่ยแปลว่าเขามีความสั่นคลอนเขามีความรู้สึกที่อ่อนไหวแล้วก็เซนซิทีฟนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเติมเต็มแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยพยายามปล่อยวางทำให้เขามีความสุขนะครับมีความสบายใจมีความรู้สึกที่เหมือนแบบว่า ปล่อยวางได้อะนะครับปล่อยวางได้แบบเนี้ยเนี่ยปล่อยวางได้แบบเนี้ยจากไพ่เก้าถ้วยเห็นไหมครับผู้ชายคนนี้นอนอยู่รีแลกซ์ดีไม่ไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนมีมีอะไรที่มากระทบต่อจิตใจที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่เหมือนกับเหมือนดาบทิ่มแทงแบบนี้เห็นไหมคุณลองนึกดูว่าเขาจะให้ commit กับตัวคุณเขาจะรักคุณเขาจะชอบคุณเนี่ยเขาจะชอบในลักษณะที่ว่าคุณกดดันเขาเหมือนดาบทิ่มแทงแบบนี้หรือนอนหลับแบบสบายๆฝันเห็นอะไรเนี่ยที่เป็นแก้วเนรมิตนะครับมันเป็นพลังงานที่สวยงามแก้วเนี่ยคือ ถ้วยตรงเนี้ยสัญลักษณ์ของถ้วยเนี่ยนะครับแปลตามไพ่เนี่ยแปลว่าจิตใจนะครับมันแปลว่าความรู้สึกความรู้สึกที่ดีกับความรู้สึกที่มีดาบทิ่มแทงเนี่ยคุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกอันไหนที่คุณอยากจะให้คอมมิตกับเขาเขาทำความรู้สึกให้กับตัวคุณหนักใจแบบนี้ที่มีดาบทิ่มแทงหรือ เขามีความรู้สึกที่เป็นแบบถ้วยเนี่ยที่เขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณคุณคิดว่าเขาจะมอบให้คุณแบบไหน เขาก็ต้องมอบให้แบบนี้ถูกไหมดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นราชินีถือดาบนะครับก็คือจะคือดาบทิ่มแทงแต่ถ้าเกิดคุณเป็นนะครับในการปล่อยวางเนี่ยคุณพยายามเติมถ้วยให้เขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความประทับใจคุณไม่รู้ลืมมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นมนต์เสน่ห์ที่ทำให้ตัวเขารู้สึกว่าแบบโอเคคุณเป็นคน nice นะคุณเป็นคน friendly นะคุณเป็นคนที่แบบไม่มีพิษมีภัยนะคุณเป็นคนที่เหมือนแบบเอ่อค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆกับการที่เขาอยากจะให้ commit กับตัวคุณแหละถ้าเกิดคุณพยายามเปิดโลกนะครับกับเขาทำให้เขารู้สึกมั่นใจในตัวคุณนะครับประมาณนั้น แต่คุณก็ต้องใช้เวลานิดนึงกับการอดทนแล้วก็การรอคอยถึงแม้เขาจะมีพลังงานในด้านบวกมากขึ้นแต่เขาก็ต้องพยายาม make sure ก่อนเพราะว่า อิทธิพลของราชาถือเหรียญมาอิทธิพลของราชาถือเหรียญแปลว่าเขาต้องการที่จะบริหารจัดการกับความรักความสัมพันธ์กับในเรื่องของ mindset การคิดการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างไปในทางเดียวกันสำหรับตัวคุณเองนะครับกับเขาเนี่ยคุณต้องใช้เวลาการอดทนการรอคอยนะครับธาตุดินคือธาตุแห่งความมั่นคงแต่มันจะช้านิดนึงเราก็ต้องแบบไม่เร่งไม่รีบจนเกินไปถ้าเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยนะครับแล้วเขารู้สึกดีเขาก็จะพยายามตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คุณต้องการ ไพ่หนึ่งหนึ่งดาบคือการถูกเป็นการเลือกนะครับเป็นการตัดสินใจแล้วว่าโอเคเขาจะเลือกคุณแล้วประมาณนี้จากไพ่หนึ่งดาบเนาะแสดงว่าเขามีโอกาสที่จะยังเลือกคุณได้นะครับเพราะว่าในใจเขาก็ยังรักคุณเหมือนกับที่คุณรักเขาไงดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่มั่นใจแล้วว่าโอเคเขาอาจจะรู้สึกว่ามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาเพราะคุณนะครับเป็นคนที่เติมเต็มความสุขความสมหวังให้กับตัวเขามากที่สุดจากไพ่สองถ้วยเนาะดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกนะครับว่าเขาอ่อนไหวแบบเนี้ยเราอะมีโอกาสของการทำคะแนนได้สูงมากๆเลยเพียงแต่บางทีเราต้องเติมเต็มพลังงานให้กับเขาในความมั่นใจถ้าเขามั่นใจเขามั่นคงกับตัวคุณดีเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ไปไหนแล้วนะเขาก็จะอยู่กับตัวคุณแล้วนะเขาจะเลือกคุณแล้วนะก็คือมีไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นเห็นไหมถ้าเกิดเขามั่นใจถ้าเขามั่นคงนะครับแล้วเขาก็จะเลือกคุณเห็นไหมอะไรที่มันเป็นมนต์เสน่ห์กับตัวที่ทำให้ดึงดูดพลังงานกับเขาคือการอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ถ้าคุณนะครับทำพฤติกรรมเหมือนราชินีถือดาบเนี่ยแปลว่าลุกเขาทุกวิถีทางเลยนะมันจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบคุณไม่ปลอดภัยสำหรับเขาเลยคุณเป็นคนที่อันตรายสำหรับเขามากเขาไม่ได้อยากคอมเมนต์กับตัวคุณเลยนะถ้าคุณทำพฤติกรรมแบบนี้ดังนั้นนะครับปล่อยวางแล้วพยายามปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์เพราะถ้าเกิดเขาลุกขึ้นมาต่อต้านกับคุณเนี่ยยังไงซะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการจบสิ้นกันเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะ ถามว่ามีโอกาสเลิกลากันไหมมีโอกาสอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะหรอกมีไพ่เก้าดาบเกิดขึ้นมันมีความรู้สึกกดดันแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้สุดท้ายก็อาจจะห่างหายกันไปแต่อาจจะยังไม่เลิกกันก็ได้นะครับแต่มันก็อาจจะทำให้ mindset ของการคิดการตัดสินใจที่จะปรับและจูนกันมันคงยากกว่าเดิมนะ ดังนั้นคุณควรจะต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณเองแล้วก็ให้กับตัวเขาแล้วเขาก็จะให้ความสำคัญกับตัวคุณ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ